สวัสดีค่ะเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะคะ เจอกับกระต่ายอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Rabbit mashare นะคะ ก็คลิปนี้กระต่ายก็จะมาอ่าจะมาแนะนำแป้งดีๆ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งเขาจะเหมาะมากสำหรับสาวที่มีผิวมันถึงผิวมันมากนะคะ มันก็คือนี่เลยค่ะ จะบอกแอบแอบอุบไปก่อน จะบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากับแบรนด์นี้ดีอยู่แล้ว เพราะเขาแบบอยู่คู่บ้านเรามาตั้งแบบตั้งนานกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ แป้งศรีจันทร์ค่ะ อันนี้ก็คือแป้งศรีจันทร์ Translucent Powder นะคะ เขาจะเป็นแป้งฝุ่นแบบเนื้อละเอียดแล้วก็บางเบานะคะ แล้วก็เขาจะเป็นแป้งที่แบบว่าสามารถใช้ได้กับคนอ่ากับสาวผิวโทนโทนสีผิวได้แบบทุกๆโทนเลยนะคะ แล้วก็เอ่อเขาอ่ะข้อดีของเขาคือเขาจะไม่ทำให้สีรองพื้นที่เราทาหน้าไปก่อนนะเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่า ด้วยความที่เคยเคยได้ยินชื่อของแบรนด์นี้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่เท่าที่แบบที่เคยเจอนะคะ ส่วนใหญ่ packaging เขามันจะดูแบบดูไม่ค่อยทันสมัยสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีการ re-packaging ใหม่เลยนะ คือแบบว่าคือเปลี่ยนรูปแบบเลย แล้วก็แบบสวยน่าใช้ แล้วก็ดูแบบดูดูวินเทจเลยทีเดียว แล้วก็ดูแพงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้างนะคะชึบหลังจากที่เขาจะมีสติกเกอร์ตรงนี้แปะก่อนนะ เราก็แกะสติกเกอร์ออกก่อนชึบ ไปก่อน หลังจากแปะสติกเกอร์ออกนะคะ เปิดฝาขึ้นมา นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ชึบ เราจะเจอนี่ก่อนเลยค่ะ เขาจะเป็นเหมือน เป็นใบที่บอกวิธีการใช้นะนะคะ แล้วก็จะบอกเกี่ยวกับ ใช้ยังไงเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแบบไหนนะนะคะ ชึบ หลังจากนั้นเราก็จะเจอเจ้า ตลับแป้งตัวนี้เลยนะคะ นี่ คือคือแต่จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันได้ดีเยี่ยมนะคะ มันจึงสามารถใช้ได้กับคนที่มีผิวทุกสภาพผิวเลยนะคะ พูดถึงในเรื่องของการควบคุมความมันนี่คือรู้สึกว่าประทับใจมาก เพราะว่าหนึ่งต่ายเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยทา เขาเรียกไง ไม่ค่อยทาแป้งอัดแข็งอะค่ะ แต่ชอบทาแป้งฝุ่น เพราะว่าด้วยความที่แบบเราเป็นสิวง่ายไง ก็ไม่อยากทาอะไรที่มันดูหนาๆ แต่ก็จะเป็นคนที่ชอบทาแป้งฝุ่นทั่วไปนะคะ กระปุกละ สามสิบสี่สิบ บาทตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ปกติถ้าเราทาแป้งฝุ่นทั่วไปอะ คือชั่วโมงนึงเนี่ยรู้เรื่องแล้ว เพราะด้วยความที่เราเป็นคนผิวมันหน้ามันจะเริ่มแบบ มันจะเริ่มแบบมันๆวาวๆแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็คือ ถ้าตบตัวนี้ไปนะประมาณสามชั่วโมงเนี่ยได้เลยนะ สามชั่วโมงนี่คือความมันเนี่ยยังเอาอยู่นะคะ อันนี้คือ confirm ว่าเรื่องคุมความมันเนี่ยดีเยี่ยม สองก็คือด้วยพับตัวพับของเขานะคะ เดี๋ยวต่ายเปิดให้ดูพอเปิดเดี๋ยวให้ดู กระปุกก่อนฝากระปุกจะบอกว่าชอบมากเลย มันดูแบบ มันดูสวยๆเนาะ มันดูแบบวินเทจแบบ ชอบ เออ ชอบ แล้วพอเปิดมานะคะ เราก็จะเจอพับ อ้าว พับหล่น <chuckles> ก็จะเจอพับตัวนี้ แล้วจะบอกว่าพับของเขานะคะ มันจะบอกว่านุ่มมาก มันจะเป็นขนาดนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป คือจะบอกว่าพับของเขาแล้วมันจะนุ่มเหมือนดุจแพรไหมเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยพับของเขาอ่ะ เวลาที่เราตบๆไปที่หน้า มันจะไม่ระคายเคืองผิว เพราะของเขาจะเป็นพับที่แบบว่านำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะ ตัวนี้ คือแบบว่าเรื่องพับเนี่ยก็ให้ร้อยคะแนนเต็ม นุ่มจริงๆ ส่วนในเรื่องของพับเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ฝาเขาจะเป็นฝาแบบหมุน เพื่อที่ว่าป้องกันไม่ให้ไอ้แป้งเนี่ย มันเวลาที่เราเอาใส่กระเป๋าใช่ไหม บางแบรนด์เขาจะไม่มี เขาจะไม่มีปุ่มที่แบบว่าหมุน หมุนล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราเปิดกระปุก เปิดฝามา ปรากฏว่าเฮ้ย มัน มันเลอะกระจุยกระจายแล้วนะคะ แต่เนี้ยเขาจะมี แต่ตัวเนี้ยนะคะ เขาจะมีแบบล็อกหมุนได้นะ เหมือนเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วอะ เราก็หมุนปิดไว้อะไรเงี้ย มันไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ เดี๋ยวต่ายลองหมุนให้ดูนะ แต่ถ้าซื้อมาครั้งแรกนะคะ เขาจะมีไอ้สติกเกอร์ตัวเนี้ย สติกเกอร์เนี่ย สติกเกอร์ที่บอกวิธีการหมุน หมุนซ้ายหรือหมุนขวา เขาจะแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนเวลาถ้าเราจะใช้ก็คือให้เราหมุน ให้เราหมุนไอ้ หมุนเปิด นี่ พอหมุนเปิดเสร็จแล้ว แล้ววิธีการใช้นะคะ ก็คือให้เราเทมานี่ก่อน เทใส่นี่เลยก็ได้ เทใส่ฝา หรือถ้าบางท่านไม่เทใส่ฝาก็คือให้มันอยู่ในนี้แหละ แล้วก็สามารถเอาพับเนี่ย ตบ ตบทับได้เลยนะคะ แล้วเวลาที่ใช้อ่ะ ให้กดนะ ไม่ต้องไปถูปื้ดๆนะ ไม่งั้นนะหน้าคุณอ่ะเป็นคราบแน่ๆนะคะ ให้เราแบบ ตบๆแล้วก็กดๆไปนะคะ มันก็จะทำให้หน้าดูแบบ ดูเนียน ดูเนียนขึ้น แล้วก็สามารถคุมมันได้นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าชอบมาก และที่ เดี๋ยว เดี๋ยวต่ายลองทดสอบอันนี้ให้ดูนะ เขย่า เขย่า อันนี้คือล็อกแอปนะ เขย่าให้ดู ทดสอบไง ว่าแบบเฮ้ย ไม่หลุดจริงใช่ไหม ไม่หลุด เนี่ย ไม่หลุดเลยอ่ะ เออ จะบอกว่าการล็อกของ ของ ของแป้งฝุ่นของเขาเพื่อป้องกันการเลอะเทอะนี่ก็บอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เออ เขา มันเป็นจุดเล็กๆที่เขาก็มองเห็นในส่วนนี้เนี่ยนะคะ เขาก็แบบ เออ เป็นแบรนด์ที่โอเคเลยนะคะ ชึบ แล้วก็มันจะเหมาะมากๆสำหรับสาวๆที่แบบว่าต้องออกไปข้างนอกแล้วแบบว่าพกพา เพราะว่าของเขามีขนาดเล็กมากเลยนะคะ มีขนาดแบบเล็กนิดเดียวแล้วก็แบบบางเบาแล้วก็คือใช้ได้นานมาก เพราะว่าอันนี้เป็นกระปุกใหม่ที่ต่ายซื้อมานะ อันนี้จะบอกว่าเพิ่งใช้หมดไปแล้วอันนี้คือใช้ได้แบบ คือขนาดใช้ทุกวันนะแต่ใช้ประมาณเกือบสามเดือนนะ คือมันนานมาก แล้วจะบอกว่าราคาเขาโคตรน่ารักเลยค่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คือจะบอกว่ามัน คือคุณภาพของเขามัน มัน มันเกินราคาไปเลยอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะเราหาซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ ก็เหมาะเป็นอีก เป็นแป้งฝุ่นอีก อีกแบรนด์หนึ่งที่กระต่ายแนะนำสำหรับใครที่ไม่ชอบใช้แป้งอัดแข็งหรือว่าแป้งอะไรที่มันทาแล้วมันดูหนาๆดูโบ๊ะๆนะคะ ก็สำหรับสาวๆน้องๆหนูๆนะคะ ที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ในเซเว่นหรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ ก็ ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งเสียงนะคะ จากกระต่ายนะคะ ที่มาแนะนำว่ามันดีจริง แล้วก็ราคานี่โคตรเกินคุ้มเลยนะคะ ก็คลิปนี้จบแล้วนะคะ สำหรับใครที่ ติดตาม กระต่ายมานะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่กระต่ายจะมาอัพลงทาง YouTube นะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ